สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับดราก้อนบอลเลเจนด์แล้วก็เราจะมาเล่นศึกกระชับมิตรกันครับผมอ่าชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อตาต้านะครับ มาจากช่อง blue kaioken ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของน้องไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเควันนี้มาเล่นกระชับมิตรกันนะครับผมสักสามเกมนะพอดีน้องบอกว่าอยากเล่นด้วยกันนะครับได้เลยเดี๋ยวเราจะเล่นกันสักสามเกม ก็เอาทีม กลางๆไปเล่นแล้วกันทีมรีวิวมารีวิวล่าสุดของเราเลยโบรี่มาทีมแรก อืม เจอกับ เอ่อไซย่าเนาะต้องเรียกว่าเป็นทีมไซย่าเนาะ เน้นเน้นเน้นรวม <laughs> เห็นในอาบุ
ยังลบ เข้าไอดีมานะฮะ ยังลบเก้าเก้าเก้าทำ equip ให้ไอ เบจิโต้หกปีทีก็เรียบร้อย หมดสูตร
เนี่ยเห็นไอ equip โบลี่อันเดียวที่มันเป็นแซดอยู่ปะอันนั้นคือหมดละคือตั้งใจเอามาทำ equip อันนี้มาทำคลิปไงแล้วก็ได้แค่นี้แล้วหมดอยากลบหมด <laughs> มันไม่มันไม่มันไม่ฟ้า
เอาสวยครับ ไม่สวยครับแต่เอา
これが私のさらなる進化です。
ว้ายมาถึงเอาโต้มาเลย
โอ้ ว้าว มีเกิดหลบด้วย เอ๊ะ
ไปโบลี่ เอ้าโบลี่ไม่เปลี่ยนฮัลโหล <laughs> เอาเอาเอาบูการ์ดไปปัง
มันเป็น
ครับ ทำลายการ์ดสามใบนะบูการ์ดของมัน เอ้ยใจเย็น <laughs> ดับคอมโบอ่า <laughs> เอา
เขาไป
เอื้อ
ก็ ไอ้
โอ้ยชาร์จไม่ติด ไปโบลี่มาแทงหน่อยดิ อืม อืมน้องเขาจะได้รับแล้วนะครับขาดดราก้อนบอลสองลูกนะครับ
โอ้
เออแล้วได้ไหม แล้วมีการ cover change นะครับตัวนี้เมื่อโดนตีสิบวินาทีนะครับไปแล้วไหล
สอง
粉々にして差し上げます。
โอ้เปลี่ยนเลยเหรอไม่คิดว่าจะเปลี่ยน โอเคอะฮะทำไมรัดฟรีเซอร์อะ <laughs> มีสองชีวิตไม่ใช่เหรอ
เอาเออไปก่อนเลย
<laughs> มีสองชีวิตเออไม่เป็นไร ลุกขึ้นมาเตะ <laughs> หนูเสียงตัดมากเลยพูดใกล้ๆไมค์หน่อยนะ
พี่โกตีที่สอง
เสียงตัดมากเลยพูดใกล้ๆไมค์หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน แท็กเกิลหนัง
เอ้ากดผิด
เอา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  เอาเอายังไงยังไงนี่เอา เอายังไงยังไง
บายบายเวจิโต้ ลองเลย
อันตีอืมเอาไม่เปลี่ยนตัวเหรอไม่น่าตายนะถ้าเปลี่ยนมารับอะ
ไปจิโต้ไป
ใช่ใช่มันหนานะโต้อะไม่น่าโต้น่าจะรับได้นะถ้าออกมา <laughs>
ไปแล้ว
ไหนขอลองสิมันแรงไหมอ่ะอืม อืม เอาไปเลย วิว
<laughs>
อ่าโอเค แรงแรงแรง
อย่างเอา
อ่ามามามาเล่นเล่นหมัดมังกรแล้วกันอ่ะมา ก่อนเซ็นใคร
โอเคเดี๋ยวผมเอามันมามาเล่นนะ เอ้ยผิดเซต หยิบผิดเซต
อืมเราไม่ทันแล้วด้วยเข้ามาแล้วนะอืม เอาจริงนะพี่เปิดไอ้โต้ฟ้าไอ้โต้โต้บูอันต้าเนี่ยไม่เคยออกเลยนะ เปิดจนเลิกเปิดแล้วอะ
ไอ ไอดีที่ผมเคยหนึ่งหนึ่งกับพี่เมื่อก่อนอะอันนั้นอะสุ่มสองพันออก
อืมอืมถ้าแบบคนดวงดีก็คือดวงดีจริงๆนะอันนี้คือเปิดไม่อยากนับเลยนะว่าเปิดแม่งไปเท่าไหร่อย่างน้อยสักสามสามหมื่นเคอย่างน้อยแล้วอะที่เปิดหามันแล้วมันไม่ออกอะ ก็เลยแบบพอมันวนมารอบหลังๆนี้ก็ไม่เปิดแล้วเพราะว่า ไม่รู้ว่าคืออยากได้แหละอยากได้มันเท่แต่ว่าแบบมันเล่นไม่ได้แล้วอะมันตกเมตา
สำหรับผมตัวไหนก็กลับมาผมสนใจข้างตู้เป็นอันดับแรกเลย
<laughs> ใช่บางทีมันก็ต้องมองข้างตู้อะนะใช่ใช่
勝てんぜ。
โอ้ย เอาเลย อืมอืมเอาเลยเอาไปเลยบูการ์ดใบหนึ่ง หูยแรงอยู่นี่ขนาดยังไม่เซ็นใคร เอ้ยโหเอาเลยเหรอนึกว่าจะไซส์สักรอบ
เอาตัว โหนี่ไง
เอ้ยรอได้ดี
ตัว
โดนนะโดนยาวๆนะแบบนี้
ลบดราก้อนบอลต่อ
โอ้โหดราก้อนบอลหมดแล้ว เอ้าปั่นไม่ไปฮัลโหลแมน <laughs> ฟิวชั่นได้แล้วน่ะ เฮ้ยดราก้อนบอลเขาครบแล้ว
ยังไม่หมด
ดราก้อนบอลครบแล้วกดรัดก็ตายเลยนะ
ยังไม่หมด
อืมไม่น่าเลยกดเปลี่ยนตัวช้าไป เมื่อกี้ถ้ากดเปลี่ยนตัวเร็วโกฮังมันลบ buff ก็ไม่ตายแล้วอืมกดเปลี่ยนตัวช้าไปหน่อยเสียดาย โดนเด็ก
โดน
โดนเด็กตบนะเกมนี้โดนเด็กตบแล้ว
ไปแบบนี้พี่
สู้ไงวะ โกฮังตายเร็วมากสู้ไง เฮ้ยดอกไม่ติดไม่นะ อือหือแล้ว พี วี แล้วประเด็นคือได้ พี วี แล้วกดการ์ดได้กดการ์ดเขียวโอ้โหโคตรตึง โอ้โหไม่กุมันตายอยู่แล้วนะไม่ต้องอันติก็ได้
ถ้าผมยิงเก็บหมด
<laughs> มันตายชัวร์อยู่แล้วนะไม่ต้องกดอันติก็ได้นะ
นี้เอาฮิโตะมาแล้วไปเจอ
俺がやらなきゃ誰がやる。
สองล้านเจ็ด
อืมแล้ว drop combo ยอดเยี่ยมไปเลยฮีท
จับต้อง
อืม drop combo เมื่อกี้บินไปเลย
โดนปลาไหลฆ่าไปกินแล้ว
อ้าวยังไงยังไงสิ
ไอ
แล้ว drop combo อืม อืมโดน drop combo อีกรอบ รู้จักพลังหมัดมังกรหนึ่งที่สามเปล่า เอา <laughs> ยัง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 ทนได้ยังทนได้ อืมยังรับได้อยู่ ตอนนี้เกียร์หลบน่าจะมาครบแล้วนะเพราะว่า การ์ดจั่วขึ้นมือเลยครบแล้วโอ้ยบูกาเหรอ รับได้ มันมังกรบอกรับได้ อืมอืม
หมู เอ้ย
อ้าวยังไงสิ <laughs> ยังไงสิ เดาถูกก็ชนะพี่แล้วมั้งเนี่ย อ่าเรียบร้อยเจอหมัดมังกรหนึ่งวีสาม <laughs> เฮ้ยมันน่าไปลงไฮไลท์ว่ะหมัดมังกรหนึ่งวีสาม
なかなかやるじゃねえか。
เจอเจอนี่นี่ก่อนเซนไคนะครับทุกคนดูไว้นี่คือก่อนเซนไครอดูเขาหลังเซนไคเลย ตึงแน่นอน เคเคมาครับอีกตาหนึ่งนะอันนี้เป็นอันนี้ตาคอนเทนต์และอันนี้ทีมคอนเทนต์จัดๆแล้วมา
โอเคคอนเทนต์นะ
น้องเล่นได้น้องได้เล่นเต็มที่เลยอันนี้พี่พี่อยากเล่นเฉยๆอันนี้คอนเทนต์
เออ โอเค เออ โอเค เล่นเซตเดิมเดียว
<laughs> เจอพลัง เจอพลังทริปเปิลทังหน่อย อืม
ที่ต้นครั้งแบบนี้ก็
ไปเลยทริปเปิลทัง อืมไอ้แกไอโต้มาแก <laughs>
เอาลูกรักมาเป็นกระสอบทรายอะ
เปลี่ยน มันลบเกตหลบอ่ะมันต้องเปลี่ยนตัวรอบแรกก็ลืมลืมเปลี่ยนตัว อ่อนมาก
รอบหนึ่งนะ รอบแรก กดน้ำเขียวแล้วมันจั่วจริงแบบ
โอ้เปลี่ยนเลยเหรอ มันได้กาฟ้าปะได้นี่หว่าลืมไปหมดแล้วเนี่ยตัวมันอ่ะ เอาบูกาไปกินมั้งดีบลืม
แรงเกิน โอ้ โดนนานเกิน
เออเอาไปใบหนึ่งดิอืออืมอืม อืมเอาไปหนึ่งใบ
ผมรอบ รอบอย่างนี้
อืมแล้วทั้งตัวนี้นะครับมีรีเกตหลบนะเมื่อใช้อันติ เรียบร้อย ออกมาไหมออกมาไหมใช้การ์ดห้ามเปลี่ยนตัวสองวินาทีเอามันหลุดได้ไงวะ ไรไม่ เฮ้ยโหทางตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่วะแม่งเก่าจัด เอ้ยมีดราก้อนบอลครบแล้วไม่
เดี๋ยวก็ออก
โอ้ drop ด้วยนะ
โอเค
โอ้มีการ cover change รู้หรือเปล่าตัวเก่าขนาดนี้ <laughs> อืมไปเลยยกลอยขึ้นฟ้า อืม บื้มโอ้ยไม่ตาย <laughs> เหลียวทำไม อืม เหลียวทำไมวะอ้าว
เออ เออ
เอ้า drop combo ไม่ติดเกม อ้าหนีกูหนีก่อนแล้ว drop combo ไม่ติด เอ้างานงอกไม่เป็นไรคีย์หาย เอ้ย <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่มันรัดแล้วมันมีค่ายดูร้านนี่หว่าเอ้าทั้งตายดิ เมื่อกี้ drop combo แล้วด้วยนะพี่เผลอไปกดหมัดสวนเมื่อกี้เรียบร้อยเลย ไอ้ทางฟ้ายังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยมันรีเกตหลบปะวะจำไม่ได้วะ
โอ้ยแบบนี้
มันล้างสี อตินี้มันล้างสีนะผมเรียบร้อยสีม่วงก็ตาย เอ้าโดนพีวีแล้วด้วย
มาแล้วทุกคน
เอ้าที่มันทำรายการนี่หว่า
เอ้ย
อ้า
เปิด
อ้า
อืม
เอ้า ไม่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  เอาไป เล่นใหม่ โอ้โหตีไม่เข้าเลยเย้ย ไอ้ยี่สกิดชัดๆโอ้โห เอา อู้ชิบหายแล้ว เรียบร้อย
ดูแล
ว่าจะไปกดรัดแล้วเนี่ยเมื่อกี้กดรัดก็จบแล้วเนี่ย
เรียน
อ้ายเรียบร้อยแพ้นะอันนี้ อืม แอล เอฟ เธอด้วยอืม ไม่เป็นไรครับปล่อยน้องไปครับ <laughs> เราไม่ยอมกดรัดเองนะกดรัดเมื่อกี้อาจจะอาจจะชนะไปแล้ว <laughs> เนี่ยผมบทลงโทษของคนกวนนะไม่ยอมกดรัดนะเรียบร้อย
強すぎるってのもつまらないもんだぜ。
โอเค ก็อันนี้พอเท่านี้นะผมสำหรับเล่นกระชับมิตรกันนะผมก็อย่าลืมไปติดตามช่องนังเอาให้น้องตาต้านะลิ้นพันไปใหญ่แล้วก็น้องตาต้ามีอะไรจะคุยกับคนในคลิปไหมครับผมพูดได้นะ
เอ่อแค่ช่วยกดติดตามผมเท่านี้ก็ขอบคุณแล้วครับ
ครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้อาจจะมีซีรีส์นี้ต่ออีกนะเป็นซีรีส์กระชับมิตรเนาะอาจจะคนอื่นอาจจะ เข้ามาร่วมอีกก็ได้นะผมเดี๋ยวจะชวนชวนมานะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ครับ